สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเกาหลีนั่นก็คือทักโทรีทัง หรือผัดไก่ใส่มันฝรั่งนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมาเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินในยุคเกิดสงครามเกาหลีว่าเขาอยู่กินกันอย่างไรนะคะพร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือมันฝรั่งนะคะ เราผ่าเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นก็ นำเอาพริกสดนะคะ เป็นพริกแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดซอยเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ อาหารเกาหลีนี้ส่วนมากแล้วเวลา เราไปซื้อนะคะ เราจะต้องดูว่าจุดประสงค์ของเรา เราจะเอามาทำแกงหรือมาต้มค่ะ ถ้าเรามาต้มก็ต้องซื้อไก่แบบเป็นตัวมาเลยนะคะ เพราะว่าต้มไก่เกาหลีนั้นเขาจะต้มเป็นตัวค่ะ ถ้าเราจะซื้อมาแกงมาอ่อม เราจะต้องซื้อแบบที่เขาซอยหรือตัดเป็นชิ้นมาให้แล้วนะคะ เขาจะตัดเป็นชิ้นขนาดใหญ่เลยค่ะ คือจะไม่ซอยเล็กๆเหมือน ไก่บ้านเรานะคะ เวลาเอามาทำอาหารมันก็จะสะดวกสบายนะคะ เราจะนำมาแกงเราก็นำมาลวกน้ำ ด้วยน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 5-10 นาที ใส่เหล้าลงไปเพื่อดับกลิ่นนะคะ แล้วค่อยนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่เราจะนำมาแกงค่ะ แกงอ่อมนี้ ก็ต้องใส่ผักด้วยนะคะ ผักที่ใส่นั้นก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนี้เราก็ซอยเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ ในขณะใส่ผักลงไปปรากฏว่าหม้อเล็กนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนหม้อใหม่นะคะ สำหรับเครื่องปรุงก็มีพริกป่น น้ำตาล พริกไทย แล้วก็ซอสจิ้มคันจัง แล้วก็เกลือนะคะ เราใส่ทั้งหมดนี้ลงไป จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วค่อยนำไปคั่วให้ไก่สุก ผักสุกแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมายค่ะ ในช่วงชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินในยุคหลังเกิดสงครามนะคะ แม่ย่าเคยเล่าให้ฟังว่า กว่าจะได้ทานเนื้อแต่ละครั้งนี้ก็ใช้เวลาเดือนละครั้งถึงได้ทานนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นยุคข้าวยากหมากแพงมากนะคะ ก็เลยต้องอดมื้อกินมื้อ ในบางครอบครัวเขาก็จะทานโพลิซันหรือว่าข้าวบาเล่นะคะ ที่เป็นเม็ดใหญ่ๆ เวลาหุงนี้จะแข็งมากค่ะ ในสมัยที่แม่ย่ายังหนุ่มเวลาจัดงานวันเกิดก็มีไก่อยู่หนึ่งตัวก็ต้องทำอาหาร ทำการต้มใส่น้ำเยอะๆ เพื่อเลี้ยงแขกคนทั้งหมู่บ้านนะคะ คือเขาได้ผ่านความลำบากมาแล้ว ความลำบากก็เลยสอนให้เขารู้จักประหยัด แล้วก็รู้จักอดทน มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะในคลิปนี้ก็ได้เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่หลังเกิดสงครามของคนเกาหลี แล้วก็วิธีการทำอาหารเกาหลี ทักโทริทัง ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ